ที่จริงเป็นคนเชียงใหม่
โอ้คนเชียงใหม่กะ
เจ้าบัดเดี๋ยวนี้เป็นคนพะเยาร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วเจ้า
โอ้คนพะเยาล่ะอยู่พะเยากี่ปี
ฮักฮักพะเยาโอ้อยู่ตั้งแต่ปีสี่สี่
อยู่พะเยากี่ปี แล้วมาเนี่ยอย่างอยู่พะเยาอ่ะ
ค้าขาย
เออมากล้าอย่างอ่ะ
ค้าขายอิสระทั่วไปเจ้า
ข้ากบข้าเขียดข้าหมูข้าแมว
อันบะบะบะฆ่าสัตว์อย่างอันนะเจ้า
ล่ะ
ขายลอตเตอรี่เจ้าขายลอตเตอรี่เจ้า
เออขายลอตเตอรี่ล่ะโอ
ขายค้วาม
เจ้า
อันถูกถูกรางวัลที่หนึ่งแล้วก็ยัง
รวย
อ๋อบ่ได้ถูกบ่ได้ถูกรางวัลที่หนึ่งเจ้าคนนั้นเปิ้นได้โควต้าที่หนึ่งเปิ้นเอา <laughs> เจ้า
<laughs> ครับแม่ครูไพลินนี่นะครับเป็นศิลปินจิตอาสาเขาจะหันสื่อต่างๆนะครับเป็นฟ้อนลำงามทั้งล่องทั้งลำโดยเฉพาะไอ้สวยอย่างก็
เจ้า อังกะลุงเจ้า
เอออังกะลุงนี่จะ
โคดาย
จะจะจะเป็นเรื่องของในชีวิตจิตใจของเปิ้นเนาะเฮียนมาจากไหนอังกะลุง
เจ้า อังกะลุงข้าเจ้าได้รับเมตตาจากพ่อครูเอสอาจารย์พัฒนาสุกเกษมนะเจ้าค่ะ
อาครูเอสอ๋อล่ะครับอันนี้ก็ดีแล้วครับแฮมท่านหนึ่งนะครับพี่น้องท่านผู้ชมครับปัจจุบันสวยคนเดียวนะแฮมคนนี่ก็งามงามสวัสดีครับแม่สุวินครับ
เจ้า
ดีเจ้าข้าเจ้าเจ้าข้าเจ้าเจ้าสุวินประสิทธิ์เมืองเจ้าก็เป็นลูกทีมอังกะลุงเนาะ
แนะนำตัวกับพี่น้องท่านผู้ชมครับเนาะ
อืมแล้วก็ฮัดฮัดฮัดตีอันนี้ตัวเจ้า
เออเออล่ะอ๋อ อันนี้อะไรอย่างอ่ะ
ชิงเจ้า
เออชิงล่ะ <laughs> เอออันกะลุงที่เขาช่วยนะกะ
เจ้า
เจ้า
อาลุงตุงตั้งนั่นนะเอออังกะลุงนี่เป็นอัน
เจ้า
อ่าเขาเรียกว่าเป็นดนตรีของทางภาค
ดนตรีพื้นเมืองเป็นดนตรีพื้นเมืองประเภทหนึ่งเจ้า
เออ เออของทางเมืองเมืองแขกเป็นนะครับโดยเฉพาะอินโดนีเซียนี่นะ
เจ้ามาจากอินโด เจ้า
เจ้า
โอ้โหถ้าแล้วไปแอลอินโดนีเซียเนาะ
เจ้า
แอลในในทีวีอ่ะ
เจ้า
ก็เปิ้นก็เล่นม่วนนั่นละแต่เขาเอาของเปิ้นมาใจมันก็ม่วนนะเนาะเออแต่บ้านเฮาเมืองเหนือล้านนาของเฮาเนี่ยดนตรีของเฮาก็มันนี่มาโป้แล้วนี่เนาะ
เจ้า ม่วนเจ้าเจ้า สลอ
<laughs> ส
สลอ
แล้ว
ลอ
เจ้า
ซอซึ้งนะครับ
เจ้า
แต่เล่นด้วยกันได้นะ
เออแม่สุวินเป็นคนที่ไหน
ข้าเจ้าละเจ้า เจ้าเกิดเชียงใหม่
คนเชียงใหม่
เจ้าโตกรุงเทพ แล้วก็มาแก่พะเยาเจ้า
โอ้ยไปหลายที่ได้หว่าเนาะอืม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 แต่เปิ้นคนไปหลายที่หน้าตาดีเนาะ
เจ้า
เจ้า
ปกติอย่างอย่างอยู่พะเยา
ก็มาพะเยานี่ก็สามีเนาะเป็นคนพะเยาก็เลย
เออแต่งงานแล้วกะ
กระจากไปเลยเจ้า
เออล่ะเออเออเออล่ะไปยังไปยังได้เปิดมาฟังเขาเนี่ย
เจ้า เจ้า
<laughs> อ่าอยู่พะเยาก็จากเชียงใหม่ไปอยู่พะเยาก็เป็นคนพะเยาแล้วเนาะเป็นลูกน้ำกว้านแล้วเนาะเออไปเร็วสร้างบรรยากาศสร้างความสีสันสร้างความบันเทิงนะครับพี่น้องชาว
เจ้า เจ้า
พะเยา
พะเยานะครับเออแม่ครูไพลินครับ
พะเยา เจ้า
เจ้า
อัน ช่วงก่อน
เจ้า
หันเปิดออกทีวีนะ
เจ้า
ที่วัฒนธรรมเปิดเป็นแย่อย่างนะ แม่ครูไพลินน่ะเป็นแย่อย่างไปหับโหลหับไอ้อย่างตั้ง
ไป
อ๋อ
ใดนะ
ไปฮับโร วัฒรางวัลวัฒนคุณาธร
วัฒนคุณาครที่ไหนฮะ
ที่เอ่อกระทรวงวัฒนธรรมเจ้ากรุงเทพ
กระทรวงวัฒนธรรมกรุงเทพพุ่นนะ
เจ้า เจ้า
ไปถูก
ไปไปถูกเจ้า
เออไปจ้างอยู่เนาะ
จะไปจ้างอยู่เจ้า
เออแหละเออเป็นจะได้ของที่ได้มาเนี่ยเหตุที่ได้มาว่ารางวัลอย่างก็ชื่อไหมนะจำไม่ได้
รางวัลวัฒนคุณาธรเจ้า
วัฒนคุณาธรเนี่ยอย่างนะ
เป็นการอ่าข้าเจ้าทำงานเกี่ยวกับการฟ้อนการรำแล้วก็เป็นผู้ทำคุณประโยชน์กับกระทรวงวัฒนธรรมก็
อ๋อ
เริ่มต้นตั้งแต่เป็นครูฝึกครูสอนฟ้อนเนาะ
ล่ะ
จากจ้างฟ้อนวัดนะเจ้า จ้างฟ้อนวัดแล้วก็ต่อมาก็รวบรวมกลุ่มตั้งตั้งกลุ่มจ้างฟ้อนขึ้น
อ๋อจังฟ้อน
เจ้าแล้วก็ช่วย ชุมชนช่วยสังคมมาแล้วก็มา ในปีหกหกเนี่ยมันเอิญมันมีเรื่องของดนตรีเนาะ
ครับ โอ
ดนต้รีศิลปะบำบัดอังกะลุงโดยใช้สัญลักษณ์มือโคไดเนาะก็เลยมาตั้งกลุ่ม
ครับอังกะลง อ๋อ
ชื่อศูนย์ดนตรีสร้างสุขคนศิลป์
ศูนย์ดนตรีสร้างสุขคนศิลป์
เจ้าตีหมู่สามบ้านป่าแดงบุญนาคเจ้าโดย
เออไปได้มุ่นนางนี่นะโอ้โห
เจ้าโดยได้รับการสนับสนุนงบประมาณจากมูลนิธิธรรมนัสพรหมเผ่า
โอ้แหละครับโอ้
เป็นอุปถัมภ์เจ้าตั้งแต่ปีหกหกเนาะปีหกหกเจ้าเริ่มก่อตั้งเปิ้นก็เมตตา
สุดยอดเนาะ ครับผมครับครับ อืม
ทั้งอุปกรณ์
ครับ
อังกะลุงเอาให้ทั้งกลุ่ม
เออหนึ่งเรื่องฟ้อน
เจ้า
สองเรื่องอังกะลุงกับประกอบการฟ้อนอย่างตัวใดเนาะร้องตัวเนาะอังกะลุงนี่ไปได้จากไหนมาเนี่ย
อังกะลุงเจ้า ประกอบการฟ้อนได้หมดร้องตัวค่ะ อังกะลุง หมายถึงเครื่องมือ
ปะครัวปะครัว
พ่อครูพ่อครูเป็น ทำเกี่ยวกับสัญลักษณ์มือเพราะเปิ้นป่วยไงเปิ้นป่วยแล้วเปิ้นก็เลยศึกษาตัวนี้เปิ้นว่ามีคุณประโยชน์กับโดยเฉพาะผู้สูงอายุอ่ะ
อ๋อ ใช่แล้วครับ
เจ้าเป็นอัลไซเมอร์นะเจ้า
ครับ
ก็เลยมาคิดสัญลักษณ์จากโน้ตสากลนี่คนเล่นบ่เขาได้
โดเรมีฟาซอลลาทีโดเนี่ยเนี่ยจะอีจะเอียเนาะ
บ่ได้ อันเจ้าแต่ที่นี้โคไดเป็นสัญลักษณ์โคไดพ่อครูเอสเปิ้นนำมาจากโคไดอ่ะ
ครับ ครับผม
แล้วก็มาดัดแปลงหรือว่าเอามาปรับให้เกิดความง่ายแล้วก็ให้เขาเจ้าไป
ครับ เออ
อบรม
ใจสัญลักษณ์เอา
สัญลักษณ์ก็มาช่วยคนโดยเฉพาะคนที่เป็นเล่นชอบดนตรีเนาะแต่ว่าอ่านโน้ตบ่จ้าง
ครับผม
บ่เป็นโน้ตก็เลยเขาเจ้าเลยต้องเป็นโน้ตที่
เออ เออ
ตาต้องเป็นสมาธิไงต้องดูตัวโน้ตโดเรมีฟาซอลลาที
เออ แม่นแม่น ใจสัญลักษณ์มือเอา
ใช่เจ้า
เนาะโดนี่เนี่ยได้
โดนี่กำปั้นอีโดเจ้าอันนี้ลูกกุยนะ
กำมากุย โดมากุย
เขาตั้งเลยถ้าเป็นโดมาเนี่ยเขาใส่เลยนะเจ้าอันนี้เร
เออ เออเล่
นะเรมี
เออ มี
ฟา
เออฟ้านี่จี้ลงดินเอออีเนาะ
เจ้าจี้ลงฟาเจ้าซ่อน
ซอนี่หลังมือเนาะเออพอลายมือเนาะ
หลังมือแล้วก็เจ้าแล้วก็ลา
เออลาเนี่ยโอ้โหตัวอีเด้อเนาะ
เป็นตัวงอยเจ้าแล้วก็ เจ้าตัวที่
เออลาที่เออที่
เจ็ดตัวค่ะ
นี่ตัวไอ้นะ
เจ้าที่
เออทีเนาะมีหัวเนี่ย
เจ้า จ้า
<laughs> ถ้าเป็นสัญลักษณ์ที่อัน
สัญลักษณ์เจ้า
อันไซเมอร์แล้วคนเฒ่าเป็นงอมงอมงันงันกลับไปเนาะ
ใช่เจ้าเปิดพื้นที่ให้คนผู้สูงอายุได้มีกิจกรรม
อันนี้ก็ทำให้เราเกิดคนรู้จักกันทั่วไปนะครับ
เจ้า
โดยเฉพาะพี่น้องชาวพะเยาแล้วออกสื่ออย่างต่างๆหน่วยงานราชการก็ฮู้ก็หันว่าเออเรามีของดีจากตรงนี้คือแม่ไพรินตรงนี้
เจ้า เจ้า เจ้า
ก็ก็เป็นที่มาของรางวัล
เจ้า
อย่างก็
วัฒนคุณาธร
วัฒนคุณากรแล้วก็ได้แม่สุวินเนี่ยมาเป็นลูกทีมบันไดนี่
คุณพี่สุวินนี่เปิ้นเป็นเจ้าของบ้านเจ้าอาศัยบ้านเปิ้นอยู่นะ
ล่ะ
แล้วก็ ปีเปิ้นเมตตา
ล่ะ
แบ่งส่วนหนึ่งเนี่ยเอามาใช้กับชุมชน
ครับ
เอามาฝึกฟ้อนฝึกเล่นดนตรีเราต้องได้รับความเมตตาจากเปิ้นนะต้องกราบขอบพระคุณเป็นเจ้าสูงนะเจ้า
ครับ โอ้มีตีที่อยู่อาศัยแล้วก็แบ่งให้ชุมชนมาใช้ประโยชน์
เจ้า แบ่งให้
เจ้
โดยเอ
ใช่เจ้า
าเจ้าเจ้า
อ จัดก่อนให้เป็นทุเจ้าก่อน
ก็ถ้าจะมาแต่อดีตเหมือนกันนะเจ้า
เออผู้มีเมตตานะครับไปอยู่ตัวคนได้ก่อน
ได้เจ้าเปิด
ได้นะสักสิบนะแม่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 อันอย่างก็แม่คำจันทร์นี่นะ
แม่คำ
แม่คำแก้ว
แม่คำแก้ว
แก้ว
เจ้า
เจ้า
เขาไปอยู่ด้วยแม่สุวินเนาะ
โอ้แม่เปิ้นจะไปอยู่แล้ว
ตีเปิ้นมีนัก
มันนักเจ้าหมอกพอให้พอด
เออเขาไปแป่งีตูบน้อยๆอยู่กันได้เนาะเออ อันนี้ก็อยู่ในทีมของอังกะลุงเนาะอังกะลุงก็ทำทางจื่อชื่อเสียงแล้วก็ฟ้อนเนี่ยแม่ไพลินเนี่ยฟ้อนงามแต่งามว่าไปเฮียนไหนมา
เจ้า การฟ้อนนี่เขาจะก็แบบ จำเอาเนาะ
ครูภาครับจำ
ชอบ แม่นเจ้าแม่นเจ้าแต่ว่าคุณครูนาฏศิลป์ก็สมัยก่อนโน้นก็เป็นละอ่อนเนาะ
อืม ครับ
ละอ่อนนี่เขาชอบเฮาะชอบฟ้อน ก็มีมีคุณครูเปิ้นก็เข้ากับชุมชนน่ะเปิ้นก็ไปสอนทิ้งไว้สอนทิ้งไว้ก็จำมา
เออ ครับ ครับ
จำมาแล้วก็เขาก็ดูในทีวีพ่องเขาก็ศึกษา
ด้วยความสนใจ
ใช่แล้วก็เอามาปรับใจ
นะครับ นี่แหละครับคือจิตวิญญาณของความเป็นศิลปินในด้านคีตศิลป์ในด้านนาฏศิลป์เนาะก็
อันไหนเจ้า
เขาว่าว่าไม่ครูเป็นจบนาฏศิลป์ที่ไหนมาบัจใจนาครูภาคลักจำเชื่อแล้วมันเป็นเรื่องจิตวิญญาณเนาะแล้วก็ศึกษาเอาอีแน่แล้วก็นำทีมนำชุมชนเฮาเลยกลายว่าเป็นศิลปินจิตอาสา
บ่จบ บ่จบเจ้า เจ้า ศึกษา เจ้าขอบคุณจังนักเจ้า
แต่บ่ได้เป็นผีบ้านะ
เจ้า
เฮาเป็นผู้ให้เหมือนกับแม่สุวินนี่แหละเนาะมิที่เหลือสักงานก็อย่าไปขาย
ปัจจัย เจ้า เจ้า มันมันแบบมีนักเจ้าบอกพออยู่กันเจ้าอ่า
ล่ะ บ่ใช่เฮาจะเอามาเป็นตั้งกองทุนเนี่ย
อ๋อ
<laughs> เอาแม่โค
เจ้าว่า
เอากลับมาเรื่องของในศิลปินจิตอาสาของไปทัวร์เนาะตั้งจังหวัดนั้นจังหวัดนี้โดยเฉพาะชาวพะเยาในชุมชนสิบห้าชุมชนแล้วก็นอกจากนั่นแถมเนี่ย
เจ้า เจ้า
แม่ไพลินได้ไปหมดนะโดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ยนอกจากฟ้อนฟ้อนลำลำเต้นเต้นอย่างวันเนี้ย แม่ไพลินนี่เป็นครูสมาธิตัวอย่าง
เจ้าอยู่
เป็นลูกศิษย์พระอาจารย์หลวงพ่อหรือยังตัว
ใช่เจ้า
เป็นจะใดนะฮะ
ก็สอนสมาธิที่สถาบันพลังจิตานุภาพที่วัดรัตนวนารามสาขาเซาเจ็ดนะเจ้าเนาะแล้วก็หลักสูตรง่ายๆ
ที่ไหนฮะ พะเยานี่ โอ้แหละครับ ครับ
เหมาะสำหรับฆราวาสเนาะบ่ต้องยากมากมายนะเจ้า
อ๋อ อ๋อไอ้ที่จำยอดหนังได้เนี่ยย้อนสมาธินี่กะ
เจ้าใช่มีส่วนเจ้าแล้วก็ไป
แหละเออ
ในโครงการสักศาสตร์สมาธิไปสอนสมาธิที่เรือนจำจังหวัดพะเยาตัว
เป็นเฮียนยากกว่าสมาธิ
บ่ยากเจ้าบ่ยากเลย
เป็นเป็นเป็นสอนจะได้เป็นสมัครจะคนสนใจจะสมัครสมาธิ
คนสนใจก็ไปสมัครที่สาขาเลยเจ้าสถาบันพลังจิตานุภาพที่วัดรัตนวนารามหลังปั๊มเอสโซ
แหละ อยู่ไหนฮะ หลังป้าไอโศกอะเออแล้วไปจะฮับจะใดเนี่ยช่วงใดเวลาเวลาใดเนี่ย
เจ้า ช่วงนี้ก็ไปได้เลยเจ้าเจ้าเดี๋ยวเปิ้นก็จะปฐมนิเทศนะ
แหละ อ๋อเฮียนอย่างนักเรียนนี่กะ
ที่วัดนะเจ้า เหมือนนักเรียนเจ้าสองร้อยชั่วโมง
โอ้โห
บ่ยากเจ้าบ่ยาก
แล้วเขาเริ่มมาได้รุ่นต่อไปนะ
รุ่นต่อไปเดือนกุมภา
กุมภาแหละเดือนหน้านี่กะ
เดือนหน้าเนี่ยเจ้า
เออประชาสัมพันธ์หน่อยเนาะใครจะเป็นสมาธิหน้าตาดียังไม่ครูไพลินไปเรียนสมาธิตี
ที่สถาบันพลังจิตานุภาพสาขาเจ็ดจังหวัดพะเยาและวัดรัตนวนารามตำบลท่าวังทองจังหวัดพะเยาเจ้า
วัดรัตนวนารามนะครับอ่า โดยเฉพาะวันเสาร์วันอาทิตย์ไปเลยมีคนยันเนาะ
เสาร์อาทิตย์อยู่เลยเจ้า
เออเจอแม่ไพลินแน่นอน
เจอเจ้า
เออวันนั้นวันที่สิบหกที่ผ่านมาหันไปจ่อยไปซอที่วัดอันหม่อนพญานาคเป็นได้นะ
เจ้า ที่ม่อนพญานาคก็ได้รับความเมตตาจากท่านพระครูไทย
พระครูไทยล่ะเออ
เจ้าได้เปิดโอกาสให้กับกลุ่มผู้สูงอายุ ได้มีพื้นที่การแสดง
เขาว่าม่วนขนาดเอีย
ม่วนม่วนเจ้า
วันนี้วันนี้เอามาสัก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 บทน่ะ
ได้บทหนึ่งเจ้าเจ้า
แหละซอเป็นว่าซออย่าง
ซอพม่าซอพระ
เออซอพม่าระบำระบำซอระบำซอพม่านะครับ
ระบำซอพม่า พระครูไทยแห่งวัดม่อนพญานาคนั
เออ เออนะครั่บ
นนะกะ
อ่าเพื่ออันสร้างบรรยากาศสีสันของรายการอันข่วงบ้านลานเมืองในวันนี้นะครับเราก็ลองพอว่าซอห่ำพระครูไทย
เจ้า
วัดม่อนพญานาคเนี่ยม่วนจะได้เพราะหันออกสื่อแล้วเนี่ยโอ้โหคนเขาประทับใจมากๆนะครับ
เจ้า เจ้า เจ้ากราบขอบพระคุณเจ้า
พร้อมก็ เขาประกอบได้ซึ้งกันเนาะเออ
เจ้าได้เจ้า
วันนี้มีสองอย่างไม่เพลินที่มาหนึ่งซอนะครับสอง เพลงเออเพลงประจำจังหวัดพะเยาต่อไปพี่น้องยังไม่ได้ฟังกันเถอะวันนี้จะถ่ายทอด
เจ้า
อ่านบทเพลงนะครับวันนี้เอาซอ พระครูไทยกัน ขออนุญาตดีซึ้งได้ก่อน
ได้เจ้าได้เจ้าเจ้าได้เลยเจ้า
<laughs> เออแหละ เอาประกอบซึ้งนะครับดนตรีล้านนาของเฮานะครับ
เจ้า เจ้า
เออวันนี้ก็มีท่านผู้ชมนักหนาปาป้ามประมาณสองร้อยชีวิตนะครับดูรายการของเฮานี่อยู่ครับในสตูดิโอเฮานี่แหละนะครับ
เจ้า เจ้า
<laughs> เริ่มได้แล้วยังครับ
ได้เลยเจ้า
ซอชื่อว่า
พระครูไทยม่อนพญานาคเจ้า
เออระบำซอพม่านะครับเอาเริ่มได้เนาะ
ระบำซอพม่าเจ้า ได้เลยเจ้า
อ่าพี่น้องท่านผู้ชมนะครับเชิญรับฟังได้ครับ
ขอยกมือสาวันตาตันเจ้าพี่น้องบ้านเฮา พะเยาเมืองงามม่อนจักไข่ขานความเป็นมาเก้าเงา ผู้กำยาวพะเยา เฮามี ของดี วัดวาอารามงามดี บ่น้อยหันได้บนดอยม่อนงามใสสี จื่อเก่าเดิมอ่อนม่อนกำพร้าตีนี้ ห้วยแก้วเฮานี้เป็นสีตำบล วัดม่อนพญานาคาราชเจ้าอย่างงามแต่เรา ที่เฮาเคยหัน นาคใหญ่ พญาอ้อมดอยม่อนหัน ปีอ้ายน้องจันสรรเสริญยินดี ท่านพระครูไทยไว้สาท่านเจ้า ลูกหลานบ้านเฮา บวชได้หลายปี ศึกษาธรรมะ สร้างสมบารมี ม่อนดอยที่นี้มีนาคีแวดอ้อม พระครูอภิรักษ์ชินวงศ์แปลงสร้างวางฐานก่อตั้งคือเป็นตีหอมใจ เริ่มปีพศสองห้าหกห้าจำได้ เป็นได้ขอใจ ตีดินม่อนดอย ตั้งสำนักสงฆ์เอกองค์แม่นมันข้างดอยม่อนหัน คืนวัน บ่ถอยอธิษฐานจิต สถิตม่อนดอยดูแล พ่อกอยบ่ไป ต่างใด ในปีพศ สองห้าหกห้าคณะศรัทธา อาวอาม่วนใจ ประกาศตั้งวัดขั้นตอนเกิดได้ ชื่อวัดนอไทยเป็นสีอาราม วัดป่าพุทธชินวงศารามเนอเจ้าพี่น้องบ้านเฮาเอิ้นอู้ห้องกัน วัดป่าม่อนพญานาคราชวาน ม่อนดอยก่อนนั้นเป็นวัดเล่างาม ท่านพระครูไทยใจงามแปลงปอยเดินตามแนวหอยองค์พระมุนี พี่น้องศรัทธาไผ มาที่นี่รักธรรมนำชี้มีใจเจยบาน คือเป็นสถานสำราญเจิดจาฝึกภาวนา อาณาเขตขัน อบรมบ่มจิต สถิตตั้งมั่นถือศีลกินตานเจยบ้านเช่นลำ วัดม่อนพญานาคราชห้วยแก้วฮือใจผ่องแผ้วมาแอวอู้กันกราบพระครูไทยใจดีแม่นมั่นโชคดีหลายจันอายุมันยืนยาว ขอบพระคุณเจ้า
โอ้โห ขอบคุณท่านผู้ชมที่ปรบมืออยู่ที่บ้านนะครับ ว่าม่วนบ่ม่วนก็อยู่ตรงนี้แหละครับ เพราะว่าในสิ่งเหล่านี้เป็นเรื่องของ อ่าเขาเรียกว่าภูมิปัญญาล้านนาของเรานะครับ ในด้านขับซอนะครับ มี อ่า มีข่าวมีจ้อยเรื่องวรรณกรรมนะครับ นอกจากตรงนี้เราก็เอาคีตศิลป์เอาดนตรีมาประกอบ เอามีหลายอย่างนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ่ายทอดได้ไพเราะเพราะพริ้งมาก
เจ้า แต่ก่อนอื่นต้องกราบขอบพระคุณท่านอาจารย์อภิชาติ
เออ
ขอบพระคุณ
ครับผม
กัญญมีนะเจ้าที่
มากที่
ครับ
ได้ แต่งบทเพลงคำฮ้องทั้งทำนองให้ข้าเจ้า
ล่ะ ล่ะเพิ่นอย่ามาเก่งได้บ่
เก่งแต่ว่าเนาะส่งไปสองวันข้าเจ้าก็ซ้อมนะเจ้า
อืม
<laughs> ไปไปม่อนพญานาคโอ้ยสาธุเจ้าเป็นบุญแต่ว่าเจ้า
เออดีละครับ อันนี้เป็นเฮาช่วยกันเนาะการสืบสานศิลปะวัฒนธรรมในด้านต่างๆเนี่ยเฮาก็ยะกันไป
เจ้า
เพราะว่าแม่ครูได้ถ่ายทอดด้วยความสวยกันตีชิงกระมวลได้ว่า
ข้าเจ้าก็เพิ่งฮัดเหมือนกันนะเจ้านะ
ล่ะเออคนเฮาบ่ฝึกมาห้ามจ้างหรอก
เจ้า เจ้า
เกิดมาห้ามจ้างทุกอย่าง
แม่นเจ้า
แต่ว่าฝึกหัดเอาสิ่งดีๆที่งามมาเพื่อเพื่อพี่น้องทั้งหลายในชุมชนเนาะเฮาเกิดมาเพื่อที่จะบริการพี่น้องชุมชนให้มีความ
เจ้า สร้างสุข สร้างสุขความ
สุข
ครับ
สุขเจ้า
มีแห่มเพลงหนึ่งที่หันแม่ครูไปล่องที่อัน
เจ้า
ตีไหนก็ตีมันแจ๊ะ
ที่ เอ่อมูลนิธิ
อุทยานเออเออหลายหลายตีเนาะสามกษัตริย์นะครับเป็นเพลงอย่างนะ
สามกษัตริย์นะเจ้าเออเจ้า ชื่อเพลงฮักพะเยา
ฮักพะเยาแหละม่วนก็
เจ้าฮักพะเยาก่อม่วนเจ้าอาจารย์แต่งให้พระเจ้าฮ้องเหมือนเดิมแล้วเนาะ
เนี่ยได้ อืม ได้ยินแม่ไพลินว่าจะเอาเป็นอันเรื่องของฟ้อนประจำเมืองพะเยาเพราะว่าเพลงพะเยาของเขาเนี่ยก็มีหลายอยู่เนาะแต่ว่าเขามาประกอบกันฟ้อนเนี่ยเขายังไม่ยากเตือ
เจ้า เจ้ายังไม่ได้คิด
ก็คิดว่าเพลงนี้ก็น่าจะนะครับ
เจ้าเป็นเพลงหนึ่งก็กำลังจะคิดท่าฟ้อนอยู่นะเจ้า
วันนี้เตรียมมาก่อนบทเพลง
บทเพลงเตรียมมาเจ้า
เออเตรียมมาเนาะ
เจ้า
ก็คงเวลาคงพออยู่ฟังเพลงฮักพะเยาจากแม่ครูไพรินทร์ปทุมชัยนะครับประกอบโดยคีตศิลป์สล้อของเมืองเหนือล้านนาของเขานะครับ
เจ้า
เออ เป็นทำนองฟ้อนฟ้อนเมืองเนาะ
ฟ้อนเมืองเจ้า
มันเขาว่าฟ้อนเล็บ
ฟ้อนเมืองเจ้า
ฟ้อนเมือง ฟ้อนล่องน่านฟ้อนเจียงแสนมันกันละไม้อันเดียวกันเนาะเออมันขึ้นว่าใดนะ
แม่นเจ้าแม่นเจ้า ครูกำยาวเราสืบกันมาอันโล
เออเอาเอาเริ่มเลยเนาะ
เจ้าได้เจ้า โอ้ กามยาวเราสืบกันมา เมืองพญาสร้างมาเมื่อนาน ห้องเมืองพญางามเมืองเปิ้นเล่าขาน เก่าเมื่อนานปันปีสืบมา กามยาวจื่อเก่าพะเยา เวียงน้ำเต้าเก่าก่อนหักษา ลุ่มดอยยาวน้ำอิงมิ่งธารา ก่อนมีมา ลานาหุ่งเฮือง แหล่งชีวิตกวานพะเยาพระเจ้าตนหลวง งานบวงสรวงเรื่องลือพญางามเมือง ว่าอีสาพระธาตุจอมต้องอยู่กู้เคียง เฮาคนเมืองพะเยา ม่วนใจ งาม พะเยาเล่าสืบลูกหลาน งามตำนานเมินมาเต้าใด พะเยางามลูกหลานสืบไป เฮาภูมิใจ ฮักเมือง พะเยา เฮาภูมิใจ ฮักเมือง พะเยา ขอบคุณเจ้า
โอ้โห ถ่ายทอดได้ไพเราะเพราะพริ้งหวานซึ้งนะครับถ้าประกอบด้วยการอันฟ้อนประจำเมืองพะเยาแหมเนี่ยมันจะ ทำให้เกิดความประทับใจของผู้ที่พบได้เห็น
เจ้า
เฮาบ่เจว่า ฟ้อนอย่างเดียวเฮามีบทเพลง
เจ้า
ในการอธิบายความว่า พะเยาเฮาเนี่ย
เจ้า
จื่อเก่าเปิ้นว่าภูกำยาว
เจ้า
มาเก่ามาเก้อเป็นปันปีแล้วเนาะ
เจ้า
แล้วก็พัฒนาเป็นเมืองมาเรื่อยๆเรื่อยๆจนถึงเป็น
เจ้า
พะเยามาเดียว
พะเยาและ
ซึ่งจากภูกำยาวภูกำยาวพองก็ว่าเป็นผายาวจากผายาวก็ว่าตะกอนรุ่นพ่อรุ่นแม่เฮาเมื่อไปไหนไปพะเยา
พะเยาจะไปพะเยา
ไม่ใช่พะเยานะ
พะยาว
เจ้าไปพะเยาใจเจ้า
ไปพะเยา ตะกอนเขาว่าผายาวแหละ
พะเยาเจ้า
เออเหมือนไปไปพะเยา
เจ้า
ผาเนี่ยก็สั้นไปหน่อยพะเยา
เจ้า เจ้า
แต่มาเดียวกันกลายเป็นพะเยานะครับเพราะฉะนั้นเงาของพะเยาคือผายาว
พะเยา
เงาพะเยาพะยาวผายาวภูกำยาวโอ้พัฒนามาถึงปัจจุบันนี้นะครับอันนี้ก็คืออันเดียวกันนั่นแหละอันนี้ขอบคุณแม่ไพรินนะครับอ่าแม่ครูสุวินโดยว่าในการที่เขาจะ
พะเยาภูผายาวเจ้าภูกำยาวเจ้า เจ้า เจ้า
เนี่ยอย่างคือคนเขาเขาเกิดที่อื่นก็จริงอยู่แต่เขามาอยู่พะเยาเขาก็เป็นคนพะเยาอยู่พะเยาฮักพะเยาอยู่พะเยาอุ่นใจนะครับ
แม่นเจ้า ฮักพะเยาเจ้า แม่นเจ้า
ถ้ามีอะไรอย่างก็สามารถที่จะ เชิญแม่ไพรินแม่สุวิน นอกจาก อังกะลุงแล้วนะครับเรื่องฟ้อนทั้งหลายทั้งปวงเนี่ย
เจ้า
ก็บ่มีปัญหาเนาะ
เจ้า
เออแม่ไพลินครับท้ายๆรายการตรงนี้เนี่ยก็อยากจะถามน้อยหนึ่งว่าอัน ในฐานะเป็นผู้มีความเขาว่ามีความชำนาญความเชี่ยวชาญในเรื่องของการฟ้อนการรำอย่างพวกเนี้ย
เจ้า
เด็กละอ่อนเนี่ยถ้าอยากจะห่ำจะเฮียนเขาสามารถที่จะถ่ายทอดมันได้อยู่กะ
ได้เจ้าได้
โดยไปที่
ไปที่ศูนย์ดนตรีสร้างสุขคนศิลป์อยู่หมู่สามตำบลท่าวังทองเจ้าบ้านป่าแดงเนาะ
อยู่ไหนฮัน ท่าวังทองแหละ หรืออาจจะเอาสถานที่กลางก็ได้ท้องที่ท้องถิ่นบอกว่าเทศบาลตำบลอย่างต่างๆมีสถานที่ก็เชิญแม่ครูไพลินนะครับเอาไปถ่ายทอดนอกจากบทฟ้อนแล้วก็เรื่องดนตรีอังกะลุง
ได้เจ้าได้ได้ ได้ ได้ค่ะ เจ้า ยินดีเจ้าขอบคุณเจ้านักเจ้า เจ้า ได้เจ้ายินดีเจ้า
กันจ่อยกันซอ
เจ้า
มันครบหมดแล้วนะมาเดี๋ยวนี้นะนะครับ
เจ้าเจ้าเจ้า
ท้ายๆรายการนะครับ แม่สุวินท้ายๆรายการอู้สักนาทีนี่ครึ่งนาทีบ่อู้ล่ะ
ข้าเจ้าก็บ่มีหยังจะอู้แล้วเจ้า
เอาแม่ไพลินดีกว่าจะฝากอะไรอย่างกับพี่น้องท่านผู้ชมเป็นว่าเป็นชื่นชมมันนะว่า
เจ้า
เออคนนอกจากหน้าตาดีแล้วฟ้อนก็งามได้ร้องเพลงกระมวลตัวเองเนี่ย
โอ้ขอบพระคุณเจ้า
ผู้เป็นกรรม
เจ้าเนี่ยข้าเจ้าไพลินก็ ต้องกราบขอบพระคุณ พ่อแม่ครูบาอาจารย์ทุกสายศิลป์ทุกๆท่านนะเจ้านะคะทุกทุกท่านที่อยู่ในสายศิลปะการฟ้อนการรำการดนตรีนะคะที่มีคุณต่อข้าเจ้าและได้ ข้าเจ้าได้นำสิ่งดีๆเหล่านั้นนะเอามาสานต่อให้กับพี่น้องชุมชนข้าเจ้าก็คิดว่าพี่น้องชุมชนท่านใดนะท่านมีความฝัน
ครับ ครับ
นะมีความฝันก็ขอให้ท่านนะมีกำลังใจมีพลังบวกแล้วก็ เราเดินไป ตามความฝันของเรานะให้ไปถึงความฝันของเราให้ได้เป็นกำลังใจโดยเฉพาะณปัจจุบันเนี่ย สังคมพะเยาของเราเนี่ยเป็นสังคมผู้สูงอายุเนาะไปหนักก็มีความเป็นห่วงในเรื่องของสุขภาพข้าเจ้ายินดีนะเจ้าหากว่า
ครับ
ท่านมีเวลาที่จะไปไปโอ้กันพอเข้าไปกินกันแล้วมาเฮียนฮูด้วยกันยินดียินดีเจ้ายินดีเจ้าเจ้า
เออ <laughs> อ๋อครับขอบคุณนะครับข่วงบ้านฯ
เจ้า
ลั่นเมืองวันนี้นะครับพี่น้องท่านผู้ชมครับเวลาสามสิบนาทีกับวันนักบนานะครับกระผมอภิชาติก็จะมีดำเนินรายการนะครับขอบคุณนะครับแม่ครูไพรินนะครับที่สละเวลามาถ่ายทอดมาสร้างความบันเทิงสนุกสนานนะครับท่านผู้ชมแล้วก็พะเยาทีวีเฮาด้วยแล้วก็ขอบคุณแม่สุวินนะครับ
ขอบคุณเจ้าขอบคุณเจ้า เจ้า
เจ้า
ตีชิงได้ไพเราะเลาะเพลงมากดีๆบวิทเนาะตีทุกๆกำเนาะชิงฉับชิงฉับเนี่ยนะ
เจ้าขอเจ้า เจ้า
อันนี้ก็ เครื่องประกอบดนตรีนะครับพี่น้องท่านผู้ชมครับข่วงบ้านฯ ลั่นเมืองวันนี้หมดเวลาไปแล้วเนาะ พี่ชาติกัญญามีผู้ดำเนินรายการและก็ผู้ร่วมรายการทั้งสองท่านนะครับลำลาไปก่อนป้ากันใหม่ในโอกาสหน้าครับสวัสดีครับ
สวัสดีเจ้า
สวัสดีเจ้า